สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววริศราสิงห์คิวบูลชื่อเล่นชื่อเบเบล รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเจ็ดหก เรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาศิลปะการแสดง เป็นหัวหน้ากลุ่มที่ หก กลุ่มวัวป่าโคโลวาเก้ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรากลุ่มที่ หก นะคะ อยากจะมาเชิญชวนเพื่อนๆ และอาจารย์นะคะ มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เนี่ย ก็อย่างที่บอก เป็นหัวหน้ากลุ่ม ไม่เชื่อย้อนกลับไปดูดิ
เป็นหัวหน้ากลุ่มที่ หก กลุ่มวัวป่าโคโลวาเก้ค่ะ
นั่นไง ชัดเลย วิธีการ present เดิมๆที่เอาหัวหน้าขึ้นก่อนแล้วก็คนในกลุ่มตามหลัง <laughs> แล้วคิดว่าจะทำแบบนั้นเหรอ ใช่ ทำแบบนั้นแหละ เพราะงั้นไปดูกันเลย ไป
ฮัลโหลว่าไงเธอ ฮะ เลิก มีคนใหม่แล้ว เธอว่าไงนะ นี่เธอมีคนใหม่ นี่ จะเลิกกันใช่ไหม เออ เลิกก็เลิก แล้วอย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีกนะ เฮงซวย นี่กะจะมาไหว้พระเก้าวัดที่อยุธยาแก้ซวยที่ถูกไล่ออก นี่ยังต้องมาซวยเรื่องที่โดนแฟนบอกเลิกอีก ต้องไหว้สักแปดวัดแล้วมั้งเนี่ย โอม ขอให้ลูกได้งานดีๆ ได้แฟนดีกว่าเดิมด้วยเถิด สาธุ โห พรได้ไวเวอร์ นี่สินะ แฟนดีๆ คนต่อไป สู้สิวะอีหญิง สามีมาอยู่ตรงหน้าแล้ว เอิ่ม ขอโทษนะคะ ตลาดน้ำอยุธยาต้องนั่งรถไปทางไหนเหรอคะ เออผมกำลังจะไปตลาดน้ำพอดีเลยครับ คุณสนใจไปกับผมหรือเปล่า ถ้าคุณไม่รังเกียจฉันขอติดรถไปด้วยได้ไหมคะ บังเอิญจังเลยนะครับ ผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นคนอยุธยาเยอะมาก แล้วพวกเขาเนี่ยก็ชำนาญเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในอยุธยามากเลย สนใจพวกเขาแนะนำหน่อยไหมครับ ดีเลยค่ะ ฉันกำลังหาที่เที่ยวอยู่พอดีเลย อืม งั้นโอกาสนี้ผมขอเชิญเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของอยุธยา ไปฟังเพื่อนๆของผมแนะนำกันดีกว่าครับ ว่าจะมีที่ไหนบ้าง ไปกัน
ผมเรามาเริ่มกันที่สถานที่แรกกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่วัดบรมพุทธาราม เป็นวัดโบราณในเขตเกาะเมืองอยุธยา ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับผม เป็นวัดเก่าแก่โบราณบูรณะใหม่สวยงาม และบรรยากาศสงบไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากนะครับผม แต่เป็นวัดที่มีอุโบสถของวัดตั้งอยู่บนฐานแอ่งโค้งเหมือนเรือสำเภาตามแบบศิลปะอยุธยาตอนปลาย คล้ายวัดบูรณะภายในประดิษฐ์ ฐานพระประธาน มีหน้าต่างซุ้มประตูที่มีลายปูนปั้นที่งดงามครับผมสำหรับใครที่ชื่นชมวัดเก่าแก่โบราณ มีพระพุทธรูปสมัยอยุธยา แวะมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้ได้นะครับ ผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ต่อไปเป็นวัดราชบูรณะนะคะ ตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของวัดมหาธาตุ ภายในวัดเนี่ยก็จะประกอบด้วยองค์ปราง ซึ่งล้อมรอบด้วยระเบียงคดค่ะ มีพระวิหารตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก ส่วนพระอุโบสถเนี่ยก็จะตั้งอยู่ทางด้านหลังของวัดทางทิศตะวันตกค่ะ แล้วก็โด่งดังมากในเรื่องของการขุดพบเครื่องทองมากมายในกุพระปรางใหญ่ค่ะ และประชาชนเนี่ยก็ยังสามารถลงไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนังสมัยอยุธยาตอนต้นภายในกุได้อีกด้วยนะคะ วัดราชบูรณะเนี่ยก็จึงเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมเข้ามาเยี่ยมชมอยู่เป็นประจำเสมอเลยค่ะ
วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก สิ่งที่โดดเด่นคือ พระมหาธาตุองค์ประธานสีขาวสะอาดตา ลักษณะสถาปัตยกรรมแบบขอมหันไปทางทิศตะวันออก มีพระพุทธรูปสีทองอร่ามแบบศิลปะสุโขทัย และมีสิ่งที่น่าสนใจอื่นๆค่ะ เช่น พระอุโบสถ ตำหนักพระพุทธโฆษาจารย์ พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ และจิตรกรรมฝาผนังค่ะ
วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น คือในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุด และเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมมามากที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลนี้คือ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา และสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น
สถานที่ท่องเที่ยวหมู่บ้านฮอลันดาในจังหวัดอยุธยานะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เดิมทีเคยเป็นสถานีการค้าบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดาในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ โดยปัจจุบันนะคะได้จัดสร้างอาคารจัดแสดงใหม่ มีดีไซน์สวยงามตามแบบสถาปัตยกรรมของชาวดัตช์แล้วก็ชั้นล่างนะคะได้มีการจัดแสดงนิทรรศการแบบชั่วคราว แล้วก็มีร้านขายของที่ระลึกด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวัดภูเขาทองนะคะ วัดภูเขาทอง เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรมหาวิหารค่ะ ตั้งอยู่ที่ริมคลองมหานาคเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะ มีจุดเด่นก็คือพระบรมบรรพตหรือที่เรียกกันอีกชื่อว่าภูเขาทองค่ะ วัดภูเขาทองเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมมีชื่อว่า วัดสะเกต แต่ก็ถูกเปลี่ยนชื่อในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกค่ะ ส่วนพระบรมบรรพตหรือเจดีย์ภูเขาทองนั้น เริ่มสร้างมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สามค่ะ แล้วก็เสร็จในสมัยของรัชกาลที่ห้า มีส่วนสูงทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เมตร
วัดนิเวศธรรมประวัตินะครับ จุดหมายปลายทางซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ศิลปะไทยและตะวันตกมาบรรจบพบกันได้อย่างลงตัว ผ่านอาคารและสถาปัตยกรรมที่งดงามและโดดเด่น ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อทรงใช้เป็นสถานที่สำหรับบำเพ็ญพระราชกุศล เมื่อครั้งเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับที่พระราชวังบางปะอิน โดยใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมโกธิกและเลียนแบบโบสถ์คริสต์ในการก่อสร้าง
ครับผมวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ วัดที่สร้างในสมัยพระเจ้าอู่ทอง หรือพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ซึ่งวัดเนี้ยเป็นมณเฑียรที่มีพระอยู่ในวัด และแต่ว่ามีเจดีย์นะครับ มีเจดีย์สองรูปก็คือเจดีย์ที่หนึ่งเนี่ยเอาไว้เก็บอัฐิของพระบรมไตรโลกนาถ ส่วนเจดีย์ที่สองเนี่ยเอาไว้เก็บอัฐิของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามนะครับ ครับผม และมีการสร้างวิหารและพระพุทธรูปยืนสูงแปดวานะครับ หรือสิบหกเมตร แต่โดนพม่าตีและเผาเอาทองออกไปหมดเลยนะครับ จึงทำให้ จึงทำให้เหลือเป็นเศษซาก แต่ว่าคนรุ่นหลังเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยพอเหลือเป็นเศษซาก มีการนำเศษซากนั้นอ่ะของเจดีย์แล้วของหลายๆอย่างนำลงมาที่กรุงเทพ และมีการตั้งชื่อให้กับเจดีย์ที่ไม่สามารถบูรณะได้เนี่ย ว่าเจดีย์สรรเพชญาญาณนะครับ ครับผม
ต่อไปเป็นวัดพระงามค่ะ ตั้งอยู่ตำบลคลองสระบัว อำเภอพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดร้างที่มีจุดเด่นคือ ซุ้มประตูโบราณที่โอบล้อมด้วยต้นโพ จนได้รับขนานนามว่าประตูแห่งกาลเวลา เนื่องจากในยามเย็นเนี่ยจะมีแสงสีทองของพระอาทิตย์สาดส่องลงมายังซุ้มประตู เมื่อได้เดินผ่านเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าเหมือนเราเนี่ยกำลังเดินก้าวผ่านช่วงเวลาในปัจจุบันไปยังในอดีต คล้ายกับเดินผ่านในกระจกในเรื่องทวิภพไปสู่อีกภพหนึ่งในยุคไทยโบราณเลยค่ะ
ต่อมาในสถานที่ต่อไปนะครับผมจะเป็นสถานที่ที่คนรู้จักกันมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับผมนั่นก็คือตลาดน้ำอยุธยาครับผมตลาดน้ำอยุธยานะครับผมจะเป็นจุดศูนย์รวมนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่จะได้เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศทัศนียภาพอันงดงามแบบไทยๆด้วยการเดินชมตลาดเพื่อชิมอาหารรสชาติอร่อยอร่อยเลียบคลองยาวหรือจะซื้อของกินไปฝากบนร้านค้าที่ตั้งเรียงรายอยู่บนเรือไทยอันงดงามรอบตลาดน้ำอยุธยาของเรานะครับผมก็จะเพลิดเพลินไม่แพ้กันพร้อมกันยังมีกับเรือบริการรับส่งไปยังภายในตลาดอีกด้วยผมเพื่อสะท้อนถึงวิถีการเดินทางในสมัยก่อนตลาดน้ำอยุธยานะครับผมเปิดให้บริการทุกวันเวลาที่เหมาะกับการมาเที่ยวในเที่ยวที่สุดนั่นก็คือช่วงตอนเย็นของทุกวันครับเพราะแดดลมร่มตกอากาศเย็นสบายเดินตลอดช้อปปิ้งสบายใจแน่นอนครับผมก็ถ้าเป็นวันหยุดนะครับผมคนอาจจะเยอะหน่อยนะครับผมแต่จะมีของที่ระลึกและของกินมากมายให้กินทั้งวันเลยนะครับผม
วัดชัยวัฒนาราม วัดอารามหลวงคู่เมืองอยุธยา เป็นวัดที่เก่าแก่ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ตั้งอยู่ที่ ตำบลบ้านป้อม อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ทางฝั่งนอกเกาะของเมือง วัดชัยวัฒนารามได้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โดยพระเจ้าปราสาททอง พระองค์โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่เป็นบ้านเดิมของพระองค์ เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายพระราชมารดาแด่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ชัยชนะเหนือนครละแวก โดยจำลองแบบมาจากปราสาทวัด
วัดมหาธาตุนะครับ สร้างในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา สร้างในสมัยพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งนะครับ ครับผม แต่ว่าสร้างไม่เสร็จ และมีการสร้างต่อในสมัยสมเด็จพระรามนเรศวรนะครับ พอด้วยความที่ว่าวัดเนี้ย สร้างเสร็จแล้วเป็นศูนย์กลางครับ จึงทำให้เกิดพิธีต่างๆ และ มีเหตุการณ์สำคัญต่างๆ มากมาย เช่น มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ว่าพระศรีสินนะครับ และเจ้าหมื่นศรีสรลักษณ์นะครับ ต้องการที่จะ ใช้ที่เนี้ยในการซุ่มพลเพื่อที่จะจับกุมพระศรีเสาวภาคนะครับ ซึ่ง ด้วยความที่การซุ่มพลจึงมีการบูรณะตลอด มีช่วงหนึ่งที่เจดีย์พังลงมาเกินครึ่งนะครับ แต่ว่ามีการบูรณะขึ้นไป และทำให้บูรณะต่อไปเรื่อย จนกระทั่ง ในช่วงที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะครับ ทำให้ตรงนี้ถูกทิ้งร้างมานับร้อยปีครับ
เทวาคาเฟ่ เทวาคาเฟ่นั้นเป็นคาเฟ่ที่ติดอยู่กับแม่น้ำทำให้ได้บรรยากาศที่ร่มเย็นแล้วก็สงบนะครับ ซึ่งทางร้านนั้นจะตกแต่งด้วยสไตล์ไทยโมเดิร์นนะครับ โดยจะมีกระจกอยู่รอบด้านทำให้ได้รับแสงจากภายนอกเข้ามาสู่ด้านในทำให้ได้ความรู้สึกที่อบอุ่นครับผม ซึ่งถึงแม้จะไม่ได้มาในช่วงเวลากลางวัน เวลากลางคืนก็ได้บรรยากาศที่ดีไม่แพ้กันครับผม เพราะว่าแสงไฟสีเหลืองของทางร้านก็จะให้บรรยากาศที่อบอุ่นไม่แพ้กับกลางวันเลยครับ ซึ่งถึงแม้ว่าจะมาคนเดียวหรือมากับเพื่อนก็ได้บรรยากาศไม่แพ้กันครับผม ซึ่งอาหารที่แนะนำของร้านนี้เลยก็คือซี่โครงหมูบาร์บีคิวครับผม แล้วก็จะเป็น เครื่องดื่มแล้วก็ของหวาน แล้วทางร้านนั้นจะเปิดตั้งแต่หกแปดโมงจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่ง แล้วก็จะปิดเฉพาะวันอังคารครับ